3 สิ่งสำคัญที่ควรรู้ก่อนเปิดเทอมก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วเนาะแล้วพี่ก็เชื่อว่าหลายๆคนรวมถึงตัวพี่ด้วยเนี่ยก็ต้องไปเจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่ และแน่นอนว่า first impression เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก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 โอเคพี่ก็เลยวันนี้พี่จะมาให้ 3 ข้อที่กลั่นจากประสบการณ์ตัวเอง แล้วก็อ่านมาจากหนังสือหลายเล่มเลยนะว่า สิ่งสำคัญเวลาเจอเพื่อนใหม่อ่ะควรจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือ 1. ความกล้า อย่ากลัวที่จะเข้าหาเพื่อน อย่ากลัวที่จะทักทาย อย่ากลัวที่จะยิ้ม อย่ากลัวที่จะสวัสดี อย่ากลัวที่จะเฮ้ยเราชื่อจุดๆๆนะ เธอชื่ออะไร อย่ากลัวที่จะชวนคุย ถ้าไม่รู้จะชวนคุยอะไรก็ลองพยายามพูดถึงจุดร่วมว่ามันมีเรื่องอะไรที่เราจะประสบร่วมกันมาเรื่องโรงเรียนเก่า หรือว่าเธอเป็นยังไง เธอเลือกชมรมอะไร เธออะไรแบบเนี้ย อย่างที่สองคือยิ้ม รอยยิ้มเนี่ยแหละที่จะละลายหัวใจของมนุษย์ แล้วก็คนที่เห็นจะทำให้เรารู้สึกว่าลดกำแพงที่เคยอยู่กั้นอะลดกำแพงกั้นอะลง แค่เรายิ้มทักทายอย่างจริงใจ เราก็สามารถมีเพื่อนได้ แล้วก็สิ่งอีกอย่างหนึ่งข้อที่ 3 คือการเป็นตัวของตัวเอง อย่าปลอม โอเคปะการที่เราเป็นตัวของตัวเองมี character มีเอกลักษณ์ของตัวเองเนี่ย มันจะดึงดูดให้คนเข้ามาหาเราแล้วคนสนใจในตัวเรามากขึ้น และนี่คือ 3 ทิปที่พี่จะให้ในวันนี้เนาะก็คือยิ้ม ความกล้าอย่าไปกลัว แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์มาคุยกันได้ในเพจโค้ชพีทสอนวัยรุ่นตั้งเป้า แล้วก็ใน YouTube โค้ชพีทสอนวัยรุ่นตั้งเป้า กด subscribe กดกระดิ่งด้วย Instagram is Coach Peace แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย